ครับทุกคนกลับมาเรียนเกี่ยวกับโลกและวิทยาศาสตร์และอวกาศพื้นฐานกันต่อนะครับ โดยวันนี้เราจะเรียนเรื่องบทที่สองโลกและการเปลี่ยนแปลงครับผม โดยบทนี้ก็จะมีห้าบทย่อยด้วยกันนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ทีนี้ก่อนอื่นเลยคือโลกและการเปลี่ยนแปลง เราจะเรียนเราจะเรียนอะไรกันในบทนี้นะครับ บทนี้ที่เราจะเรียนก็คือ เราจะคุยกันเรื่องที่ว่าน้องๆก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าโลกของเราเนี่ยไม่ได้มีลักษณะคงที่ คือมันกลมฮะมันกลมแน่นอน แต่ว่าทวีปที่เราอยู่เนี่ย อ่าไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนี้มามาตั้งนานแล้ว อย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยสมัยก่อนก็ไม่ได้เป็นดิน แต่ว่าเป็นอ่าน้ำทะเลที่ลุกเข้ามานะครับหรือเช่นญี่ปุ่นเนี่ยประมาณละ ประมาณสี่สิบล้านปีที่แล้วเนี่ยตรงเกาะญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่มีไม่ได้มีประเทศอะไรนะครับ เป็นแค่ อ่าน้ำทะเลเฉยๆเนาะ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือโลกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเรียนกันว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจากอะไร อ่าเกิดได้ยังไง แล้วก็ ส่งผลให้เกิดส่งผลยังไงกับพวกเราบ้างเนาะ โอเค ทีนี้ ก็อย่างที่พูดไปว่ามีห้าหัวข้อย่อย ทีนี้หัวข้อแรกก็คือทฤษฎีของเวเกเนอร์ เวเกเนอร์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งครับ ที่เขา ให้ทฤษฎีเกี่ยวให้ทฤษฎีว่าอ่าแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมีการเคลื่อนที่ น้องน่าจะเคยได้ยินเนาะอ่าเกี่ยวกับพันจีอะไรพวกเนี้ย อ่าฮะ นี่คือพูดพูดคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันอีกที ทีนี้ นอกจากโดยหัวข้อแรกก็จะพูดถึงเรื่องของเวเกเนอร์เนาะโดยหัวข้อที่สองก็คือ นอกจากทฤษฎีของเวเกเนอร์แล้วเนี่ยมีหลักฐานอื่นๆอีกไหมที่จะมาสนับสนุนว่าโลกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับผมต่อไปหัวข้อที่สามเราก็จะพูดถึงเรื่องว่าโอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหัวข้อที่สามเราจะไปศึกษาว่ามันเปลี่ยนได้ยังไงอ่าทีนี้ อ่าพอหลังที่สามเราเราตอบว่า how ได้แล้วถูกไหมฮะ ทีนี้ อันนี้ก็คือเป็นผลพวงจากหัวข้อที่สามคือหลังจากที่เรารู้ว่าเปลี่ยนได้ยังไงเราก็จะมาดูว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยส่งผลยังไง ครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเหมือนกับเรื่องเก็บตกเนาะหัวข้อที่ห้าคือการเปลี่ยนแปลงลักษณะของเปลือกโลก ทีนี้ เดี๋ยวเราช้า เรามาเข้าที่เรื่องแรกกันดีกว่า เรื่องแรกครับคือเรื่องทฤษฎีของเวเกเนอร์ ทฤษฎีของเวเกเนอร์ฮะ โดยด็อกเตอร์อะไรนะ ภาพหายโอเคไม่เป็นไร ทฤษฎีของเวเกเนอร์นะครับ โดยก็คือดรอัลเฟรดเวเกเนอร์ ตั้งสมมติฐานว่าแต่เดิมเนี่ย โลกเนี่ยมีทวีปที่ใหญ่ มีทวีปใหญ่ๆ ทวีปใหญ่ หนึ่งทวีป เรียกว่าพันเจีย หมายความว่ายังไงหมายความว่า ในสมัยโบราณเนี่ยครับโลกของเราเนี่ยไม่ได้มีลักษณะเป็นอเมริกายุโรปเอเชียออสเตรเลียอินเดีย เหมือนปัจจุบันแต่ว่ามีลักษณะเป็น ทวีปใหญ่ๆทวีปเดียวหน้าตาอย่างนี้ปรึงนี่คือพันเจีย ในมุมมองของคุณเวเกเนอร์ จะเห็นได้ว่ามันเหมือนว่าเป็นทวีปใหญ่เนี่ยทอดยาวตั้งแต่ ขั้วเหนือของโลกไปสู่ขั้วใต้ของโลกเนาะแต่ก็คือทอดเป็นเส้น ครับผมโดยที่ก็ บริเวณอื่นก็ไม่ได้มีทวีปเลยมีแค่ทวีปกระจุกอยู่ตรงกลางตรงนี้ นะครับลองนึกภาพเหมือนกับว่าทั้งโลกเราเนี่ยไม่มีบริเวณที่เป็น อเมริกาอยู่เนาะ ก็คือ เอ้ยโทษครับไม่มีบริเวณที่เป็นเอเชียกับแอฟริกาอยู่ก็คือมีแค่ตั้งแต่อเมริกาเหนือทอดยาวถึงอเมริกาใต้นะฮะแต่ว่าประเด็นก็คือไอ้ทวีปเนี้ยความกว้างเนี่ยมันกว้างกว่าอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้เยอะเพราะนั่นคือเป็นทวีปอ้วนๆยาวๆ แต่ว่ามีแค่ทวีปเดียวในโลกโดยก็จะถูกมหาสมุทรล้อมอยู่ นี่ไปดึบอุ๊ยปากกาไม่ติด ก็ถูกมหาสมุทรล้อมอยู่ครับ นี่ จะเห็นได้ว่ามหาสมุทรสองฝั่งนั้นชื่อเดียวกันถามว่าทำไมเพราะมันเป็นมหาสมุทรเดียวกันนั่นเองเพราะง่ายคือโลกเป็นวงกลมเนาะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นแผ่นดินแผ่นดินก็เป็นเสี้ยวหนึ่งส่วนที่เหลือก็จะเป็นน้ำหมดเลยทีนี้ ในทฤษฎีของคุณของคุณเวเกเนอร์เนี่ยครับเขาบอกว่า อ่าทวีปใหญ่เนี่ยเรียกว่าพันเจีย นะฮะ พันเจีย โดยพันเจียเนี่ยแบ่งได้ออกเป็นสองทวีปย่อยคือหนึ่งคือลอเรเซียลอเรเซียคือทวีปที่อยู่ทางเหนือ และไออีกอันหนึ่งคือกอนวานาแลนด์ คือทวีปที่อยู่ด้านใต้ ครับผมส่วนมหาสมุทรที่ล้อมรอบทวีปพันเจียอยู่เรียกว่ามหาสมุทรพันธลัส นะประมาณนี้นะฮะครับผม โอเคทีนี้ โอเคทีนี้คุณเวเกเนอร์บอกว่าโอเคผมคิดว่ามันมีพันเจียอยู่นะครับในสมัยโบราณแต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วอะไรทำให้คุณเวเกเนอร์คิดอย่างนั้นซึ่ง ก็จะเข้าสู่ในหลักฐานของคุณเวเกเนอร์ครับผมโดยหลักฐานแรกที่คุณเวเกเนอร์ทำให้ที่ทำให้คุณเวเกเนอร์คิดว่าอ่ามันมีพันเจียอยู่เนี่ยครับก็คือเขาลองเอาทวีปเนี่ยมาต่อกัน น้องน่าจะเคยเห็นเนาะรูปประมาณนี้คือเขาเอารูปนี้จากสสวทนะครับเขาเอารูปจากเขาเอาทวีปต่างๆทั่วโลกเนี่ยมาต่อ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 กันซึ่งผลปรากฏว่าบริเวณรอยต่อ ของของไม่โทษครับ บริเวณขอบทวีปของแต่ละทวีปเนี่ย มันประกบกันได้พอดีเป๊ะๆเลยเห็นไหม เหมือนกับเป็นชิ้นจิ๊กซอว์ที่ ถูกฉีกออกจากกันแล้วก็กระจายไปกระจายแล้วก็กระจายกระจายกระจายทั่วโลกครับแต่คราวนี้พอเราเอามันกลับมากองรวมกันอ่าติดกันปุ๊บมันก็ต่อกันได้แบบแนบเนียนสนิทมากๆเนาะทีนี้ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บทำให้คุณเวเกเนอร์นี่เขาคิดว่าเอ๊ะ หรือบางที ทวีปทวีปทั้งหมดที่กระจายอยู่ทั่วโลกเนี้ยเคยติดกันมาก่อน นะ อ่ะฮะครับผมประมาณนี้ เคยติดกันมาก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าโอเคพอเราเอามาต่อกันได้ทวีปใหญ่ก็กลายเป็นพันเจียนั่นเองทีนี้ ยังไม่จบนะครับเขาไม่ได้มีหลักฐานเดียวเขามีหลักฐานอื่นอีก ก็คือ ความคล้ายคลึงของกลุ่มหินและแนวภูเขาโดยเขาบอกว่าแนวเทือกเขาแอปพาเลเชียนในอเมริกาเหนือเนี่ยมีอายุเดียวกับเทือกเขาในกรีนแลนด์และในยุโรปทีนี้มาดูนิดนึงว่าแอปพาเลเชียนอยู่ตรงไหน แอปพาเลเชียนเนี่ยเป็นเทือกเขาบริเวณนี้ครับ ตรงนี้เห็นที่วงเนาะสีเขียวนี้นี่คือแอปพาเลเชียนส่วนกรีนแลนด์เนี่ยอยู่แถวนี้หลุดหลุดหลุดจอไป แล้วก็ยุโรปอยู่แถวนี้ ปึ๊บ ซึ่ง เราก็จะงงว่าเอ๊ะคล้ายกันแล้วมันทำไมคือกลุ่มหินทั้งสองกลุ่มอ่าสองบริเวณเนี่ยครับจะเห็นได้เลยว่ามันอยู่ห่างไกลกันมากๆเนาะแต่ว่าพอเขาไปศึกษาหินเนี่ยเขาพบว่าหินบริเวณนี้หินบริเวณนี้สภาพมันอ่ะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลย อ่าเหมือนกับว่ามันเนี่ยเป็นหินเป็นหินที่เกิดขึ้นพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสนับสนุนทฤษฎีของคุณเวเกเนอร์ที่ว่าไอหิน ก็คือพูดง่ายๆคือทวีปสองอันเนี้ยฮะเคยติดกันมาก่อนแล้วก็เกิดหินขึ้นตรงกลางถูกไหมฮะหลังจากนั้นพอเกิดอะไรสักอย่างขึ้นก็ทำให้ทวีปเนี่ยแยกตัวจากกันหินเนี่ยครับก็ถูกฉีกออกไปอยู่คนละฟากของทวีปแต่ว่าลักษณะของหินที่ยังเหมือนกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปพูดง่ายคือเราไปดูแล้วก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะหินสองหินสองอ่าสองกลุ่มพวกนี้ครับลักษณะเหมือนมันเกิดที่เดียวกันมาก่อนเนาะทีนี้ นอกจากเรื่องของ หาก่อน นอกจากเรื่องของกลุ่มหินบริเวณอเมริอเมริกาเหนือตรงเทือกเขาแอปพาเลเชียน แล้วเนี่ยครับก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในบริเวณ ซีโลกใต้นะครับก็คือบริเวณอินเดีย นี่ตรงนี้บริเวณที่ไฮไลท์สีแดงไว้เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้อยู่ห่างกันเป็นพันๆกิโลนะนี่ประเทศไทยอยู่แถวนี้ ประเทศไทยอยู่เนี่ย ซึ่งจากเหนือไปใต้ประเทศไทยเนี่ยประมาณพันหกกิโลน้องดูแล้วกันว่าทั้งหมดเนี้ยกลุ่มหินมันใหญ่ขนาดไหนนะครับผมเขาบอกว่า หินทั้งหมดเนี่ยฮะ ศึกษาแล้วเนี่ยเขาค้นพบว่ามันเกิดขึ้น ภายในสภาพแวดล้อมเดียวกันซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมที่อินเดีย ที่อยู่แถวไทยเนี่ยอุณหภูมิปกติประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียสจะไปเกิดหินเหมือนกับทวีปขั้วโลกเหมือนกับขั้วโลกใต้ที่โคตรเย็น คำตอบคือมันเป็นไปไม่ได้นั่นเองพูดง่ายก็คือ อ่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ว่าสภาพอากาศของโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆจนทำให้หินอ่าเกิดหินหน้าตาคล้ายๆกันในบริเวณที่ต่างกันขนาดนี้ครับ ก็แสดงว่าทวีปทั้งหมดเนี้ยเคยอยู่ด้วยกัน นะครับผมแล้วก็เคย ที่จะ เคยอยู่ด้วยกันครับผมแล้วก็ตอนที่เกิดด้วยกันเนี่ยก็คือเกิดหินขึ้นมาถูกไหมฮะ เราอยู่ด้วยกันเขาก็แชร์สภาพอากาศร่วมกันพอเกิดหินขึ้นมาปุ๊บเกิดอะไรสักอย่างทำให้ฉีกทวีปเหล่านี้ออกจากกันแล้วก็กระจายไปทั่วโลกแต่กลุ่มหินก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็พูดง่ายๆคือหลักการเดียวกันกับ กลุ่มหินของแอปพาเลเชียนะครับก็คือหินข้างล่างตรงนี้ ที่มันอยู่ไกลกันมากเนี่ยหินหน้าตาเหมือนกันหมดจนเหมือนจะเกิดที่เดียวกันทั้งที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้ามองในสภาพสภาพของทวีปปัจจุบันถูกไหม โอเค ทีนี้ยังไม่จบครับผมเหลือ หลักฐานอีกอันหนึ่งก็คืออุ้ย โทษครับ ไม่ใช่หนึ่งเนาะสาม หลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์คือซากดึกดำบรรพ์ก่อนอื่นเลยรู้จักฟอสซิลกันเนาะ ซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล ฟอสซิลเนี่ยก็คือ อ่า เมื่อสิ่งก็คือเป็นคล้ายๆว่า สิ่งที่เหลือไว้ของสิ่งมีชีวิตในอดีตกาลนะครับก็คือเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงเนี่ยถ้าเกิดว่าปกติอย่างเช่นคนเราเนี่ยฮะเราตายลงไปอ่าถ้าเราถูกเผาไปแล้วเอาเถ้ากระดูกไปลอยอังคารก็จะจบไม่มีอะไรเหลือไว้ให้คนรุ่นหลังดูถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็น อ่าพวกไดโนเสาร์เนี่ยครับไดโนเสาร์บางชนิดเนี่ยพอเขาตายปุ๊บเขาตกไปจมอยู่ในกองโคลน นี่ พอก็คือเป็นโคลนอย่างนี้แล้วก็มีคุณไดโนเสาร์เดินเดินมาตัวหนึ่ง โอเคมีคุณไดโนเสาร์อยู่แล้วคุณไดโนเสาร์ตาย คุณไดโนเสาร์ตายปึ๊กปัก คุณไดโนเสาร์ก็จมกองโคลนอยู่แถวนี้ ทีนี้ ถามว่าแค่มีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนอนตายอยู่บนโคลนเนี่ยมันเพียงพอไหมครับที่จะทำให้เกิดฟอสซิล คำตอบก็ง่ายๆเลยครับคือไม่เพียงพอแน่นอนเนาะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็มีซากดึกดำบรรพ์เต็มโลกไปหมดแล้วแต่น้องจะเห็นแต่น้องเห็นไหมครับว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยความจริงแล้วมันหายากแค่ไหนเนาะคือน้องอาจจะคิดว่าเออไปพิพิธภัณฑ์ก็เจอแต่ความจริงคือ อ่าไดโนเสาร์เนี่ยฮะสมัยก่อนเนี่ยมีเป็นล้านๆตัวทั่วโลกถูกไหมแต่ว่า ตอนนี้เราขุดเจอแค่นี้หน่อยเองอย่างเช่นในไทย ในไทยเนี่ยครับอย่างต่ำก็คงเป็นพันเนาะแต่ว่าเราขุดเจอฟอสซิลแค่อย่างมากแค่ไม่เกินร้อยเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือ อ่าซากซากส่วนใหญ่นะฮะ ซากของสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เป็นฟอสซิลมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่จะเกิดเป็นฟอสซิลซึ่งเงื่อนไขก็คือ พอไดโนเสาร์ตายปุ๊บเนี่ย การที่จะเหลือฟอสซิลไว้ได้เนี่ยต้องมี อ่าตะกอนอีกชั้นหนึ่งมาทับมันทันที ไม่ก็ภายในเวลาไม่นานเนาะ ถามว่าทับไว้ทำไมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่โดนฝังไว้เนี่ยครับไอไดโนเสาร์พวกนั้นก็จะ อ่ากระดูกของมันเนี่ยก็จะย่อยสลายไปเพราะว่ามีออกซิเจนถูกไหมแต่ว่าพอมีโดนทับไปปุ๊บ กระดูกของมันก็จะไม่สลายละทีนี้ไอ้พวกแร่ธาตุที่อยู่ในโคลนที่มาทับมันเนี่ยครับก็จะซึมเข้าไปในกระดูกทำให้กระดูกของมันเนี่ยแข็งขึ้น แล้วก็กลายเป็นฟอสซิลให้อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเอง ทีนี้โอเคโมเรื่องฟอสซิลไปเยอะแล้ว เรามาดูดีกว่าเกี่ยวกับว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยบอกเราได้ยังไงว่าทวีปทั้งหมดเนี่ยเคยติดกันเป็นทวีปใหญ่ๆมาก่อน ทีนี้เราลงอ่าคือความจริงเนี้ยหลักฐานเนี่ยมันเยอะเนาะแต่ว่าเราจะศึกษาแค่สี่ตัวก่อน ทีนี้ดู ตัวแรกตัวแรกชื่อมีโซซอรัส มีโซซอรัสครับจำชื่อจำชื่อมีโซซอรัส มีโซซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานน้ำจืดครับผม โดยฟอสซิลของมันเนี่ยพบที่อเมริกาใต้ และพบที่แอฟริกาใต้ เรากลับมาดูตรงนี้นิดนึง อเมริกาใต้อยู่ตรงนี้แอฟริกาใต้อยู่ตรงนี้ มีโซซอรัสเป็นสัตว์เลื้อยคลานน้ำจืด ถามว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่มีโซซอรัสที่เกิดตรงนี้จะว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรมาอยู่ตรงนี้ คำตอบคือเป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันโคตรไกลและ ไอ้มีโซซอรัสเนี่ยมันก็ไม่ใช่สัตว์น้ำเค็มมันเป็นสัตว์น้ำจืดเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถออกทะเลได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่ มีฟอสซิลอยู่ในสองพื้นที่เนี้ยก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์งงว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงที่มันจะมีฟอสซิลเหมือนกัน เนี่ยอยู่อยู่คนละที่อย่างนี้เนาะ โอเคต่อไป ลิสโตรซอรัสกับซิกโนทัสครับผมอ่านชื่อแล้วจะปวดหัวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรูปทีหลังเนาะ ลิสโตรซอรัสกับซิกโนทัส ปึ๊บ เป็นสัตว์เลื้อยคลานบกครับผมโดยพบในทวีปที่เคยเป็นกอนวานาแลนด์ ก็อ่าก็คืออเมริกาใต้แอฟริกาอินเดียออสเตรเลียพูดง่ายก็คือ ไอ้บริเวณพวกนี้แหละฮะ สอดคล้องกันเหมือนกันเนาะ อเมริกาใต้แอฟริกาอินเดียออสเตรเลียบริเวณเนี้ย เคยเกิดเป็นกอนวานาแลนด์มาก่อนซึ่งบริเวณเนี้ยครับก็พบทั้งไอ้ลิสโทรซอรัสและซิกโนทัสนะฮะ แล้วก็สุดท้ายคือกรอสอปเทอริสเป็นเฟิร์นครับผม จำชื่อไม่ได้ไปดูในชีตสรุปเนาะเป็นเฟิร์นแล้วก็ก็เหมือนกันครับคือมีเมล็ดกระจายไปตามกอนวานาแลนด์เลยซึ่ง นี่คืออ่าสิ่งบริเวณที่พบฟอสซิลในปัจจุบันนะครับผมอันนี้ตรงนี้คือบริเวณนี้คือทวีป อเมริกาใต้นี่คือแอฟริกาอินเดียแอนตาร์กติกาแล้วก็ออสเตรเลีย จะเห็นได้ว่า ไอ้ทวีปทั้งหมดเนี่ยฮะมันอยู่ไกลกันมากในปัจจุบันเนาะเพราะฉะนั้นการที่ฟอสซิลมันจะเดินข้ามข้ามไปข้ามมาเนี่ยมันแทบไปไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาทวีปมาประกบกันแล้วก็จะเห็นได้ครับว่าไอ้ฟอสซิลพวกนี้ครับ แนวโน้มการพบฟอสซิลเนี่ยสอดคล้องกับการกับการสอดรับกันของทวีปเนาะเราดูดีๆก็ได้อย่างเช่นตัวนี้ซิกโนทัส ก็จะอยู่บริเวณนี้ปึ๊บ ลิสโตซอรัสก็จะอยู่บริเวณนี้ กรอสอปเทอริสซึ่งเป็นเฟิร์นก็จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็มีโซซอรัสก็จะอยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราแค่เอาทวีปมาประกบกันเนี่ยเราก็จะสามารถตอบคำถามได้ที่ว่าไอ้ตอบคำถามที่ว่าทำไม ฟอสซิลของสัตว์คนละชนิดกันจึงอยู่คนละที่ได้นั่นเองโอเคครับผม ทีนี้นอกจาก เรื่องฟอสซิลอยู่คนละเอ้ยฟอสซิลอยู่คนละของสัตว์เดียวกันอยู่คนละทวีปนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการพบฟอสซิลตามเทือกเขาสูงเช่นภูเขาหิมาลัยถามว่าเอ้า มันเกี่ยวอะไรล่ะฮะพูดง่ายก็คือ อ่าคือถ้าเกิดว่าเราพบฟอสซิลหลังบ้านเนี่ยครับมันอย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยถ้าเกิดเราพบฟอสซิลหอยหลังบ้านมันก็ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็อ่ากรุงเทพเนี่ยมันที่ลุ่มถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่น้ำมันจะท่วมถึงอยู่แล้วการจะมีหอยตายอยู่ตัวสองตัวมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าเกิดว่าเป็นในกรุงเทพถูกไหมครับแต่ว่าประเด็นคืออะไรครับประเด็นคือเขาไปพบฟอสซิลหอยอยู่บนยอดเขาหิมาลัย โอเคน้องนึกภาพนะนี่คือทะเล กรุงเทพต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนิดนึง นี่คือกรุงเทพ ถูกไหมฮะน้ำจะเข้ามาเกิดฟอสซิลก็ไม่เป็นไรแต่ยอดเขาหิมาลัยอยู่ปู๊ด สูงตรงนี้ อ่าความสูงประมาณหนึ่งหมื่น เมตร น้ำไม่มีทางท่วมไปถึงหนึ่งหมื่นเมตรได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือ ถ้าเกิดว่าจะเกิดฟอสซิลหอยอยู่บนนี้ได้อะ มีความเป็นไปได้สองอย่างคือ หนึ่ง หอยสมัยก่อนเป็นสัตว์บก แล้วมันก็เดินมันก็ไต่ไต่ของมันขึ้นมาจนมันถึงจนมาถึงยอดเขาหิมาลัยเอ้ยจนมาถึงครับเออเทือกเขาหิมาลัยเนาะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือสอง เทือกเขาหิมาลัย เคยอยู่ใต้น้ำ นะเทือกเขาหิมาลัยเคยอยู่ใต้น้ำแต่น้องก็จะคิดอีกเอ้ยก็พี่บอกเองไม่ใช่หรอว่าน้ำมันท่วมไม่ถึงเทือกเขาก็ใช่แหละน้ำมันท่วมไม่ถึงเทือกเขาเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือ แผ่นดินเนี่ยครับมันต้องเกิดการยกตัวถูกไหม จึงจะเป็นไปได้ที่จะทำให้หอยที่ควรจะเป็นฟอสซิลที่พบในที่ต่ำๆไปพบในที่สูงได้โอเคเพราะฉะนั้นการพบฟอสซิลหอยก็จะเป็นอีก หลักฐานหนึ่งเหมือนกันที่บอกได้ว่าไอแผ่นดินเนี่ยครับมีการเคลื่อนตัวอยู่เนาะ โอเคทีนี้ เดี๋ยวต่อเทปหน้าครับผม
ดูจนจบเลยคิดถึงกันใช่ไหม